มาค่ะ มื้อนี้เฮาสิพาเข้าไปชมสวนหลังบ้านที่เฮาเฮ็ดไว้ในพื้นที่น้อยๆ บรรยากาศหลังบ้าน หลังจากว่าฝนตกแล้วเนาะ เฮาสิพาเข้าไปชมสวนเฮาเด้อค่ะ ไปชมสวนไปเบิ่งอันว่าต้นไม้ใบไม้ แล้วก็ผลผลิตต่างๆมันสิขึ้นงามขนาดใด เบิ่งเด้อค่ะ เมื่อคืนฝนตกพุ่นเห็นบ่คะ น้ำท่วมเต็มเลย เดี๋ยวห้าสิบเฮาสิพาย่างไปเบิ่งทางหลังสวนพู้นล่ะว่าเฮาสิย่างไปได้บ่มื่นซะน้อมื่นซะน้อเห็นบ่ รู้ว่ามันจะมื่นบ่เนาะไปเด้อหาทางไปก่อน ไปได้อยู่ไปได้อยู่ นี่ปลูกผักไว้กิน อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งนา ปลูกไว้เป็นพุ่มเลย เบิ่งดูค่ะ เห็นบ่ อันนี้หลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วโอ้บักม่วงก็ขึ้นมางามหลาย นี่เห็นบ่คะ อันนี้มะม่วงสามฤดูเด้นี่ มะม่วงสามฤดูเอาตำแซ่บๆเลยนี่ มามาไปเบิ่งทางต่อไปทางพุ่นต้นมะม่วง เพีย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  ต้นมะม่วงใหญ่ ต้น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 น้อย แต่ว่ามะม่วงใหญ่ เป็นมะม่วงใหญ่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่เห็นบ่คะ นี่คือหลังจากฝนตกแล้วเด้นี่ เขาจะสวยงามเห็นบ่คะ งามดีมากมีแต่ลูกใหญ่ๆลูกโตๆ เบิ่งทางนี้บัดนี้ อันนี้คือสาเกกำลังกำลังออกลูกเต็มเลยเห็นบ่คะสาเก ยังบ่ใหญ่ค่ะนี่ใหญ่จักหน่อยเฮาสิเอาไป อันสาเกเชื่อมน้ำตาลเฮ็ดเป็นของหวานอู้แซ่บคักเด้อค่ะนี่พี่น้องหอมหวาน นี่ นี่ค่ะ สาเกเห็นบ่คะบ่แพงเลยค่ะ ผู้ใดอยากได้มาเอาเลยเด้อนี่ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ทันแก่รอให้เขาแก่ก่อนเด้อ ค่อยมาเอาดกอยู่ กินบ่เบิดดอก กินบ่เบิดนี่นะเพราะว่าเฮาได้เฮ็ด เฮาเอาไปเชื่อมน้ำตาลเห็นบ่คะนี่ นี่อยู่ในสวนบ้านเฮานี่ล่ะหลังบ้านเห็นบ่ พุ่นหลายเด้พุ่นน่ะเทิงๆอดต้นเอ็นเต้นอยู่ บ่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้เห็นบ่เต็มอยู่เลย นี่เห็นบ่คะนี่ นี่เต็มเลย สาเก เอาไปเชื่อมน้ำตาลโอ้ยแดดคือหลายแท้เลย นี่ อันนี้มันยังบ่แก่ถ้ามันแก่มันจะเป็นสีผิวผิวสีน้ำตาลคือ คือหมากมี่นี่ล่ะป้าห้าสิบห้าไปเบิ่งทางพุ่นอีกบัดนี้ผลไม้เยอะทางพุ่น นี่ หมากม่วงจักหน่อยก็หล่นทิ้งซื่อๆได้นี่บ่มีคนกิน หมากม่วงมันหลายเห็นบ่คะ เมื่อกี้ก็ไปเอาอยู่สวนพูนมา นะเห็นบ่ หมากตองทางนี้ดกขนาดไปเถอะไป ดกมากๆเลย มันบ่ทันสุกปานใดมันก็ยังโลนล่ะแต่ว่าต้นนี้มันมันสุกหลาย นี่ต้นนี้มันสุกหลายเด้มันหล่น กินบ่ทันบ่มีมีคนกิน พอลูกสุกมันก็หล่นลงไป แต่ว่าฝนตกน่ะเมื่อคืนนี่เห็นบ่ ก็ได้หล่นเต็มอยู่ อันบอนซุ่มนี่เนี่ยคือเอามาปลูกเลยนี่บ้านข่อยเอิ้นว่าอีดุบเดือเด้เห็นบ่ นี่คืออีดุบเดือ อีดุบเดือนี่แกงแซ่บเด้นี่ เอามาแกง แกงส้มแซ่บนี่ นางดุบเดือ หรือว่าบอนบอนบอนป่านี่ค่ะนี่เขาเอิ้นบอนป่านี่ ปลูกหลายต้นอยู่ค่ะ นี่ก็แม่น พูนมาทางพี่ก็แม่นค่ะเห็นบ่ค่ะ ปลูกไว้หลายต้นให้ให้มันแพร่ตอนหน้าฝนก่อน ถึงจะเอาไปกินได้เห็นบ่ ตอนนี้ออกจากตรงนี้เราจะพาเบิ่งพุ่นน่ะ ต้นมะม่วงต้นนั้นเป็นต้นที่ เขาเอิ้นว่ากินอยู่ตลอดปีตลอดชาติต้นนั้นดกขนาด ให้พาไปเบิ่งตรงนั้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ พูนสุกได้นะค่ะเหลืองเต็มต้นอยู่นะ เหลืองหล่นลงมามันกินได้เลยนะพอดีสุกกำลังหอมหวานเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเก็บใส่ถุงไปไว้กินเขาเอิ้นว่าอันหมากม่วงสามฤดู ทางนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือเปราะ อันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็สามฤดูด้วยค่ะนี่เห็นปะสามฤดูเพื่อน สุกหอมหวานแท้เด้นี่ต้นนี้ก็ได้ เป็นต้นน้อยๆก็อยากเป็นหลาย
ของในสวนหลังบ้านเราก็มีหลายอย่าง แต่สำหรับมื้อนี้เราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ